สวัสดีครับผม พ้อกันยามแลงครับ กับครรคิตคนภูเวียงพี่น้อง มื้อนี้สิมาใส่เบ็ดปลาไหลครับ ยามแลง ประมาณ 4 โมงกว่าๆ พี่น้อง นี่ครับ ใส่เบ็ดปลาไหลครับ กับเนื้องัวครับ เหยื่อเนื้องัวพี่น้อง หาทำเลก่อนพี่น้องเนี่ย หมายห้วยคือเก่าแหละพี่น้อง ว่าเฮาย่างหาทำเลพี่น้อง นี่ครับ หมายน้ำห้วยน้ำหนอง ย่างเบิ่งทำเลพี่น้อง นี่แหละครับผม นี่แหละครับผม เนื้อเฮาก็หั่นมาให้พอดีกับดวงเบ็ดนะครับเนี่ย ไปตามดวงเบ็ดเลยพี่น้อง เกี่ยว ครับ เฮาก็เสียบลงหม่องนี้แหละครับ พี่น้อง ได้แล้วครับผม หลังแรกครับ หลังแรกพี่น้อง เดี๋ยวย่างหาอีกจักหมายอีกครับผม ย่างขึ้นมาทางนี้ครับเนี่ย นี่ครับ วนเวียนกินแต่อยู่ห้วยละพี่น้อง
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ครับพี่น้อง หลังที่สองครับผม เอาไปหลังที่สามครับผมบัดนี้ ทางขึ้นห้วยกะชันพี่น้อง ทึ่งมื่นทึ่งตีลังกาลงกับพ้องกัน พี่น้อง นี่ดวงเบ็ดครับ เอาเกี่ยวคือขี้กระเดือนเลยครับผม ไปตามดวงเบ็ดเลยครับ ส่อนปลายแหว่งหน่อย เบ็ดอะไร พี่น้อง นี่ครับ นี่แหละครับผม ลงหมายนี่แหละครับ หมายก็ฮกขนาดพี่น้อง โอ้ย บ่มีวะ <laughs> เราว่าบ่ได้เอาขาสั้นมา ทุลักทุเลอีกหน่อยเด้อพี่น้อง มาผู้เดียวครับ ทุลักทุเลอีกหน่อย ไปครับพี่น้อง พี่น้อง บรรยากาศทงไฮ่ทงนาครับ ยามแลง ประมาณเกือบ5 โมงพี่น้อง อันนี้จะเป็น คู่ห้วยพี่น้องห้วยติดบ้านครับ นั่นจะเป็นหมู่บ้านพี่น้อง นี่ก็เป็นคู่ห้วยครับ ย่างไปน้ำ สายห้วยไปนี่แหละครับเนี่ย แต่มีหม่องหาอยู่หากินอยู่พี่น้อง นี่ครับ เอาอันนี้แหละ นี่ครับ หม่องหนึ่งหลังที่สี่แล้วครับเนี่ย เอาครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่กันครับเดี๋ยวมันได้คำก่อน อีกหลายหลังอยู่ครับพี่น้อง พี่น้องใส่แล้วครับผม ใส่น้ำห้วยครับเนี่ย หม่องเก่าเลยครับหมายเก่า ใส่ลงไปพูนครับใส่ลงไปข้างล่าง ข้างล่างพุ่นครับฝากสะพานลงไปพุ่นครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันครับ ประมาณจากทุ่มหนึ่งพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตกก่อนนะ ส่งลมมาแห้งแล้วครับพี่น้องเนี่ยฝน พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ ท้องฟ้าสีครึ้มพี่น้อง ก็ยังฝนนี่ตกนี่แหละครับเนี่ย เพิ่งล่ม เดี๋ยวทุ่มนึงค่อยออกมาลุ้นนำกันพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตกพี่น้อง เป็นแล้วเขาก็ย่างมา ชม บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง นะครับ สวนร่มเย็นดีพี่น้อง เดี๋ยวนี้นี่บ้านเนี่ย พากันเฮ็ดออกมาทุ่งไร่ทุ่งนาเด้พี่น้อง ไม่ต้องอยู่ในบ้านละ นี่ครับบรรยากาศ ร่มเย็น พี่น้องมายามเบ็ดปลาไหลครับ หลังแรกเนี่ยหลอนพี่น้อง ต้องห้อยดึงอยู่ครับเนี่ยหลังแรก นี่หลังสองครับ บ่ติดครับหลังสอง บ่ได้เงี้ยออกมานำพี่น้อง ไปเก็บเลยครับ บ่ได้เงี้ยออกมานำเนื้อที่เหลือ ไม่ขาดเลยพี่น้อง ขาดครับ <coughs> ยัง คือขาด หลังนี้คือมีเสียงเนาะพี่น้อง ตับตุบตับตับ เสียงป่ายังครับ ติดแล้วครับ ป่ายังเนาะ ปลาคอพี่น้อง <laughs> โอ้ย <laughs> พี่น้อง ใส่ปลาไหลติดปลาคอ เอา ติดไปยังไงได้เอาละพี่น้อง <laughs> ใส่ปลาไหลติดปลาคอ เอา เก็บกันพี่น้อง เอา ส่งดินอีกครับเนี่ย ปลายังเนาะ ปลายังครับ ติดแล้วครับปลาคอ คอน้อย คอน้อยอีกคือเก่าพี่น้อง พี่น้อง ใส่เบ็ดปลาไหล ได้ปลาคอ สองแต้มแล้วพี่น้อง ตัวไม่ใหญ่หรอก สองตัวนี้ปนแล้วครับ หล่อนพี่น้อง หอยเชอรี่หลายๆพี่น้อง นี่ก็ลอกกันครับ หล่อนพี่น้อง เอาพี่น้อง คลิปยามเบ็ดปลาไหล กับบ่ได้ปลาไหลครับ ก็ได้ปลาค้อน้อย สองตัว <laughs> ถือว่าหมานอยู่ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม